เร็ว เร็ว อันนี้ปลอกขาดำสอของมาร์ค 75 ลูกเมียเดิมมัน สับอ่างอย่างเดียวสอนกตัวนี้ โยนคูสับอ่างวิ่งคู นก 5 เดือนสอ 5 เดือน ยังไม่ขึ้นชานหรอกสอเลย เขามีความพิเศษหลายอย่างอยู่ เร็วน้อยเร็ว สู้พ่อเร็ว เร็ว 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 มองอะไร มองอะไร เร็ว รู้จังไหมปากสอ จังไหมปากบนสอ อันนี้สับอ่างอย่างเดียวสอนี่สองกุกห้อย กลางพานใหญ่ ปอกขาดำสอ เดี๋ยวจะให้ดูปอกขา เดี๋ยวพ่อดูก่อน เดี๋ยวมานี่มานี่มานี่เร็ว สับอ่างอย่างเดียวสอนกตัวนี้ รู้จังไหมปากสอโนนโนนโนนโน จังไหมปากเขาสอ เร็ว อันนี้ก็คู่เกิดเขาสอเลยปอกขาดำเหมือนกัน ปอกขาสอดำ คู่เกิดตัวนี้สอเลย อันนี้ก็ราชาโยนคูสอเลยสับอ่างอย่างเดียวอ่างเหมือนพ่อเลย ดูจังไหมปากสอเลย สุดยอดกลางพานใหญ่ เอาดี ทำสามเลย ทำอะไรลูก มึงทำอะไร ทำอะไร ไปนอนกับพ่อไหมที่โรงพักไปไหม ไปไหม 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 ถ้าไปขอเสียงหน่อยเร็วเสียงมา เร็วพ่อจะพาไปเร็วเสียงมา มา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 แต่ไม่ก็นอน จะไปนอนกับพ่อไหมไปไหม เข้าเวรกับพ่อไหม นอนห้องแอร์ไหมวันนี้เราไปไหมมาถ้าไปมาเสียงมา เร็ว เออเออ เร็ว ไปมึงจะไปไหนมึงมานี่เลย นี่มาหาพ่อเลยนี่มา เออมาเสียง เสียงมา เร็ว เสียงมาหาพ่อเลยมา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  เร็วจะไปไหนหาพ่อเลยมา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 พ่อไม่ได้ว่าอะไรเลยมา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  มามาหากันหน่อยเร็วเร็วมามา จะไปนอนกับพ่อไหมมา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  เสียงมาเร็วเร็วเร็ว ถ่ายรูปแล้วเร็วมาเสียงมา เร็ว มาเสียงมาเร็ว เร็วเสียงมาทีนี้เสียงมาเลยเสียงมา เออ เร็ว เร็ว มึงไปนอนกับพ่อไหม นอนห้องแอร์ไหมวันนี้ 33 ส.สะเดิด 33 น้องเขาเต็มกรงอยู่ ส.นู่น นู่นเหรอ เต็มกรงเลย พ่อสันทำไร พ่อสัน เร็ว ไอ้ 38 เร็ว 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 เออ อันนี้สะเดิด 38 ส.เนี่ย เพิ่งจับขึ้นได้ 5 วัน จับขึ้นชาน เร็ว เอาดีเหมือนกับพี่อะ ส.เนี่ย ตัวนี้สวย ส.ตัวนี้ อันนี้ 38 ส.เนี่ย ราชายนคู สะเดิด 38 อะไรสัน ทำอะไรกับพ่อ มาพ่อเร็ว มา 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 ไปกลัวอะไรพ่อ เมียมึงทำอะไรน่ะ ฮะ เมียมึงทำอะไรข้างในน่ะ ฮะ เมียทำอะไร ชุดที่แล้วมึงเขี่ยไข่มึงทิ้งนะ พ่อเห็นแล้วนะ จะบอกให้นะ กูไม่เลี้ยงมึงนะ มึงเขี่ยทิ้งทำไม มึงอยากไปกับพ่อเหรอ <laughs> เห็นพ่อจะเอาน้องไปขี่รถอ่ะ มึงเนี่ยนิสัยไม่ดีเลย อ้าว ครูพ่อเลยมา ขอสักครั้ง หนึ่งยก เร็ว เออ พอแล้วไป ไป พอแล้ว พอแล้ว พ่อจะไปดูน้องก่อน จะให้ดูน้อง นอนอะไรเด็กๆ สะเดิด 45 นะ ส.ตัวนี้กำลังโต อีกข้างในสะเดิด 46 47 ส.สองตัว แล้วก็ลูกไอ้โมโน ราชายน ไอ้โผนคูนั่น อันนี้ลูกใครไม่รู้นี่ นอนอยู่นี่ ดิกดิกอยู่นี่ เร็ว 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 มาแล้ว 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 เร็ว สะเดิด 38 เหรอ เอาดี ใจดีตัวนี้ เร็ว เร็ว ใจดี ใจดีมัน 33 เหรอ ส.เนี่ยตัวนี้ ไอ้พวก 75